สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีตุลประจำเดือนมีนาคม 2564 ราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุลนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีตุลในเดือนมีนาคม ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีค่ะ งานไม่เยอะนะคะ แต่ปัญหาเยอะมากตลอดทั้งเดือน ปัญหาส่วนใหญ่เป็นปัญหาการประสานงาน ไม่ว่าจะกับเพื่อนร่วมงานด้วยกัน ที่ช่วงนี้ประสานงานกันทีไรผิดพลาดทุกทีทำให้ต้องแก้งานหลายครั้ง บ่อยจนคุณกับเพื่อนร่วมงานมีโอกาสทะเลาะกันสูงค่ะ และการประสานงานกับลูกค้า ใครที่ต้องติดต่อลูกค้าบ่อยๆ ต้องมีความรอบคอบในการทำงานมากๆนะคะ และควรมีความอดทนสูงๆ การมีปากเสียงกับลูกค้าจะได้ลดลง แต่หัวหน้างานยังเอ็นดูคุณอยู่ค่ะ ถ้าปัญหาบางอย่างที่มันหนักเกินไป แนะนำปรึกษาหัวหน้านะคะ ชาวราศีตุลที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้มีโอกาสได้งาน แต่อาจเป็นงานที่คุณไม่ถนัดเท่าไหร่ค่ะ ส่วนชาวราศีตุลที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ตัวธุรกิจดำเนินไปในทิศทางที่ดี แต่คุณควรระวังการเซ็นสัญญาหน่อยนะคะ เดือนนี้อาจเหนื่อยมากหน่อยกว่าจะปิดยอดขายแต่ละอย่างได้ค่ะ การเงินของชาวราศีตุลในเดือนมีนาคม ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ รายได้เข้ามาพอๆเดิม มีโอกาสได้รับลาภลอย ไม่ว่าจะมาจากการถูกลอตเตอรี่หรือมรดก แต่รายจ่ายเยอะมาก จ่ายไปเพื่อดูแลคนในครอบครัว จ่ายเพื่อซ่อมบ้าน ซ่อมรถ ทำให้เป็นอีกเดือนที่เก็บเงินได้น้อยหรือไม่ได้เลยนะคะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีตุลในเดือนมีนาคม ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ ปัญหาต่างๆที่มีมาจะได้รับการแก้ไขจนคลี่คลาย คุณควรลดความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ลงหน่อยนะคะ และมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาด้วยค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีตุลในเดือนมีนาคม ในเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เหมาะสม แต่คุณควรเลือกคนที่จะสานสัมพันธ์ต่อให้ดีนะคะ เพราะช่วงเดือนนี้จะมีทั้งคนดีที่เหมาะสมเข้ามา และมีคนที่เข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจด้วยค่ะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีตุลระวังเกี่ยวกับผิวหนังอักเสบ ถ้าชาวราศีตุลได้มีโอกาสทำบุญ อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้านะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีตุลประจำเดือนมีนาคม 2564 ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ